สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับ วิดีโอนี้เราก็จะหัวข้อแรกที่เราจะพูดกันก็คือเป็นสมการเคมี สมการเคมีเนี่ยคืออะไร ก็คือเป็นสมการที่เราใช้สัญลักษณ์ธาตุนะครับ เอามาอธิบายว่าเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นในปฏิกิริยาเคมีนั่นเอง ซึ่งอย่างตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นสมการเคมีที่บอกว่า ระหว่างแมกนีเซียมกับออกซิเจนนะครับทำปฏิกิริยากันกลายเป็นแมกนีเซียมออกไซด์ แล้วสมการนี้บอกอะไรเราบ้าง ก็บอกได้ว่าเนี่ยมีแมกนีเซียม2อะตอมนะทำปฏิกิริยากับออกซิเจน1โมเลกุล ได้แมกนีเซียมออกไซด์เนี่ยมา2สูตร2ตัวนั่นเอง ก็อาจจะบอกได้ว่าแมกนีเซียม2โมลเนี่ยทำปฏิกิริยากับออกซิเจน1โมลก็ได้แมกนีเซียมออกไซด์2โมล หรือถ้าเราเปลี่ยนจำนวนโมลให้กลายเป็นจำนวนกรัมนะครับ เราก็จะได้ว่าอ๋อแมกนีเซียมเนี่ย 48.6 กรัมทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนนะครับ1โมลมีน้ำหนักเท่ากับมีมวลเท่ากับ32กรัม ก็จะได้แมกนีเซียมออกไซด์ออกมา2โมลก็คือมีน้ำหนักเท่านี้ แต่สิ่งที่ไม่ใช่เลยก็คือว่ามันไม่ได้หมายความว่าไอ้สองสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเนี่ยมันคือจำนวนกรัม ไม่ใช่เนาะเพราะสัมประสิทธิ์ข้างหน้าคือจำนวนอะตอมจำนวนโมลพวกนั้น นั่นเองนะครับ ดังนั้นในการแก้โจทย์นะครับ ปริมาณสารที่เกี่ยวข้องกับสมการเคมีเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ให้ทุกโจทย์ทุกอย่างที่โจทย์ให้มาให้กลายเป็นจำนวนโมลก่อน นั่นเองเช่นสมการนี้ สมการตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าโจทย์ให้สาร A มา A กรัม อยากรู้ว่าจะได้สาร D กี่กรัมอะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนสาร A ให้เป็นจำนวนโมลก่อน แล้วคูณกับ mole ratio mole ratio มาจากไหนก็มาจากสมการตรงนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเนี่ยของจำนวนโมลที่เราต้องการเนี่ยหารกับสัมประสิทธิ์ของอีกตัวหนึ่งที่เราต้องการจะตัดทิ้งไปนั่นเอง แล้วก็จะได้จำนวนโมล D ออกมา แล้วก็เปลี่ยนโมลให้จำนวนโมลให้กลายเป็นมวลได้นั่นเอง คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ ตัวอย่างก็คือเมทานอลเนี่ยเผาไหม้ในอากาศได้สมการดังนี้ แล้วถ้าเกิดว่ามีเมทานอลเนี่ย209 กรัม ถูกใช้ในการเผาไหม้เนี่ยเราจะได้น้ำทั้งหมดเท่าไหร่กี่กรัมนั่นเอง อย่างแรกถ้าเกิดโจทย์ให้สมการมาเราก็ต้องนึกขึ้นก่อนว่า แล้วสมการเนี่ยมันดุลหรือยัง เราดูนะครับก็คือ ดูจำนวนอะตอมก็ได้ว่ามีคาร์บอนฝั่งนี้เนาะมีคาร์บอนอยู่2อะตอม อีกฝั่งหนึ่งก็มี2อะตอม โอเคคาร์บอนดุลแล้วไฮโดรเจน6 ไฮโดรเจนฝั่งนี้มี8นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีไฮโดรเจน8ก็ดุลแล้ว ออกซิเจนล่ะ ออกซิเจนฝั่งนี้ มี8ออกซิเจนฝั่งนี้ก็มี8อะตอมเหมือนกัน ก็ถือว่าดุลแล้ว โอเค งั้นสมการของเราดุลแล้ว วิธีการคิดก็คือ เรารู้กรัมของเมทานอล เราก็ต้องหาจำนวนกรัมเปลี่ยนจำนวนกรัมให้กลายเป็นจำนวนโมล เราจากสมการเคมีนะครับ เราก็รู้ว่าเมทานอล2โมลเนี่ยทำปฏิกิริยาเพื่อให้ได้น้ำ4โมล ก็เอาไปหาเป็นจำนวนโมลได้ จากนั้นเรารู้จำนวนโมลปุ๊บเราก็เอาไปหาเป็นจำนวนกรัมของน้ำต่อได้นั่นเอง อย่างโจทย์ให้มาว่ามีเมทานอลเนี่ย209 กรัม เราก็ต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นจำนวนโมลก่อนนั่นเอง เมทานอลนะครับก็จะมีมวล มี molar mass เนี่ย32 กรัม ได้เป็นจำนวนโมลแล้ว แล้วก็จากสมการเคมีนะครับ เรารู้ว่าเมทานอล2โมลเนี่ยทำปฏิกิริยาเราจะได้ น้ำ4โมลนั่นเอง เราอยากให้โมลเมทานอลมันหายไปเนาะ เราก็เอาโมลเมทานอลไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาโมลน้ำไว้ข้างบน เรารู้โมลน้ำแล้วเราอยากจะเปลี่ยนโมลน้ำให้กลายเป็นกรัมนะครับ แล้วก็คูณด้วย molar mass นั่นเอง จะเห็นว่ากรัมก็ตัดกรัม โมล เมทานอลก็ตัดกับโมลเมทานอล โมลน้ำก็ตัดกับโมลน้ำ คำตอบสุดท้ายก็ได้เป็นกรัมของน้ำนั่นเอง ก็คือเท่ากับ 235 กรัม ของน้ำ หัวข้อถัดมานะครับ ก็คือเป็นเรื่องของสารกำหนดปริมาณ สารกำหนดปริมาณก็คือสารตั้งต้นที่หมดไปก่อนในปฏิกิริยานั่นเอง อย่างเช่นปฏิกิริยา ด้านขวามือนี้นะครับ ก็จะดูว่า ระหว่างคาร์บอนมอนอกไซด์ทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยได้เมทานอล ก็จะเห็นว่า มีจำนวน มีไฮโดรเจนเนี่ยพอทำปฏิกิริยากันเสร็จแล้วเนี่ยไฮโดรเจนมันหมดไปเนาะ แต่ก็จะยังเหลือคาร์บอนมอนอกไซด์อยู่เพราะงั้นไฮโดรเจนเนี่ยก็คือเป็นสารกำหนดปริมาณในปฏิกิริยานี้นั่นเอง แล้วเราจะหาได้อย่างไรล่ะ เราอาจจะหาได้ว่า เรารู้กรัมของทั้งคาร์บอนมอนอกไซด์รู้กรัมของไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรัมเนี่ยให้กลายเป็นจำนวนโมลก่อน แล้วเราก็ดูไปว่า เราจะได้ product เท่าไหร่ จากสมการเนี่ยเราคิดปุ๊บได้โมล product เท่าไหร่ สารตัวที่ให้ product น้อยที่สุดก็คือเป็นสารตัวนั้นแหละก็คือเป็นสารกำหนดปริมาณ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเรารู้ กรัมของ สารของเรานะครับ หาเป็นจำนวนโมล แล้วก็หาสิ่งที่เรียกว่า mole equation mole equation ก็คือเหมือนกับว่าปฏิกิริยาเนี่ยมันดำเนินการไปกี่รอบ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราใส่ไฮโดรเจนไป2โมลเนี่ยปฏิกิริยาเนี้ยเราจะดำเนินการไป1รอบ ก็คือ1 mole equation ถ้าเกิดไฮโดรเจน4โมลปุ๊บปฏิกิริยาดำเนินไป2รอบคือ2 mole equation นั่นเอง ซึ่ง mole equation เนี่ยก็จะ ถูกมาใช้ในเรื่องถัดๆไป อย่างเช่นเรื่องของ thermodynamic นั่นเอง เรื่องถัดมานะครับก็คือเรื่องของ percent yield percent yield เนี่ยหาได้จาก การที่เราเอา yield นะครับที่เราได้จากการทดลองเนี่ย ก็คือเราเอากรัมหรือจำนวนโมลจากการทดลองเนี่ยออกมา ของ product นะครับจากการทดลองหารด้วย product จำนวนกรัมหรือจำนวนโมลของ product เนี่ยที่ได้จากการคำนวณถ้าเกิดสารกำหนดปริมาณเนี่ยมันถูกใช้จนหมดเลย ครับแล้วก็คูณด้วย100กลายเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง คราวนี้เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันดีกว่าว่าเราเข้าใจสารกำหนดปริมาณจริงหรือเปล่า เราก็ทำขั้นตอนง่ายๆ4ขั้นตอนนี้เลยครับว่าอย่างเช่นโจทย์เขาให้มาว่าอลูมิเนียม124 กรัมทำปฏิกิริยานะครับ กับ เหล็กออกไซด์เนี่ย601 กรัมตามสมการนี้ ก็อยากรู้ว่าจะได้อลูมิเนียมออกไซด์เนี่ยกี่กรัมอย่างแรกก็ต้องดูก่อนว่า สมการเราดุลหรือยังอ๋อสมการเราดุลแล้ว เราก็ต้องดูอีกว่าแล้วสารตัวไหนล่ะที่เป็นสารกำหนดปริมาณเป็นอลูมิเนียมหรือว่าเป็นเหล็กออกไซด์ อย่างแรกเราก็ต้องหาจำนวนโมลก่อนครับอลูมิเนียมตัวนี้เนาะหารด้วย molar mass ของมันก็คือจะได้ 4.0 4.60 ครับกดเลขมาได้ 4.60 โมล ส่วนเหล็กออกไซด์หารด้วย molar mass ของมันนะครับก็จะได้มาเป็น 3.76 โมลนั่นเอง พอรู้จำนวนโมลแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าเราไปหาต่อว่าแล้ว ถ้าเกิดอลูมิเนียมเนี่ยหรือว่าเหล็กออกไซด์เนี่ยทำปฏิกิริยาจนหมดเลยเนี่ยเราจะได้ product เนี่ย ที่โจทย์ต้องการก็คืออลูมิเนียมออกไซด์เนี่ยกี่กรัม เมื่อกี้เรารู้ว่าเราได้โมลอลูมิเนียมนะครับ 4.60 โมล นี่จากสมการเนาะ2โมลอลูมิเนียมกลายเป็น1โมล ของอลูมิเนียมออกไซด์ แล้วก็หารด้วย2โมล คูณกับ 1 โมลอลูมิเนียมออกไซด์ เราก็จะได้ว่าเท่ากับ 2.30 โมลของอลูมิเนียมออกไซด์นั่นเอง ส่วนนี้ถ้าเกิดเราให้ เหล็กออกไซด์ล่ะเป็นสารกำหนดปริมาณ ก็ลองคิดดูว่าจะได้อลูมิเนียมออกไซด์กี่โมล สมการเราเห็นว่า 1 โมลอลูมิเนียมออกไซด์ ทำยาแล้วได้ 1 โมลของ1 โมลของเหล็กออกไซด์ทำยาแล้วได้ 1 โมลของอลูมิเนียมออกไซด์ 1 โมลเหล็กออกไซด์ ทำยาแล้วได้ 1 โมลอลูมิเนียมออกไซด์ ก็จะได้อลูมิเนียมออกไซด์ 3.76 โมล แล้วตัวไหนล่ะที่เป็นสารกำหนดปริมาณก็คือสารตั้งต้นเนี่ย ที่ให้จำนวนโมลของอลูมิเนียมออกไซด์ก็คือ ให้จำนวนโมลของ Product เนี่ยน้อยที่สุดก็คือตัวนี้เนาะดังนั้นอลูมิเนียมเป็นสารกำหนดปริมาณนั่นเอง งั้นเรารู้ว่าถ้าเกิดอลูมิเนียมทำปฏิกิริยาทั้งหมดเนี่ยจนหมด จะได้จำนวนโมลของอลูมิเนียมออกไซด์เท่านี้ แล้วมีกี่กรัมล่ะแล้วก็คูณด้วย molar mass ของอลูมิเนียมออกไซด์ก็คือ 101.9612 กรัมต่อโมล ก็ได้เท่ากับ 235 กรัมของอลูมิเนียม ออกไซด์นั่นเอง ส่วนถ้า คราวนี้ก็ลองมาทำโจทย์อีกข้อหนึ่งเหมือนกันนะครับ คราวนี้เราจะลองใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือลองหาด้วย mole equation ดูบ้าง โจทย์ก็บอกว่า เมื่อให้ความร้อนนะครับกับลิเธียมแล้วก็ แก๊สไนโตรเจนเราจะได้ลิเธียมไนไตรด์ เขาถามว่าแล้ว ปริมาณ ยิวเนี่ยทางทฤษฎีเนี่ยจะได้ลิเธียมไนไตรด์กี่กรัม ถ้าเกิดเราใช้ลิเธียมเนี่ย 12.3 กรัมทำให้ความร้อนทำปฏิกิริยากับแก๊สไนโตรเจนนะครับ 33.6 กรัม แล้วก็เรารู้ว่าพอทำปฏิกิริยาแล้วเนี่ยได้ยิวจริงๆเพียงแค่ 5.89 กรัมนั่นเองก็ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์ยิวเท่าไหร่ล่ะ อันนี้ถ้าเราไปเปิดตารางธาตุนะครับ ก็จะรู้ว่า molar mass ของไนโตรเจนเท่ากับเท่านี้ในลิเธียมเท่ากับเท่านี้ แล้วก็ลิเธียมไนไตรด์เท่ากับ 34.833 กรัมต่อโมลนั่นเอง ขั้นตอนแรกนะครับก็ต้องหาสารกำหนดปริมาณก่อน เรารู้กรัมของธาตุแต่ละตัวนะครับ แล้วก็หาจำนวนโมลได้ แล้วก็หา mole equation ได้ว่าจำนวนโมลเท่านี้จะทำให้เกิดปฏิกิริยาไปกี่รอบ แล้วก็สารที่มีให้จำนวนโมล equation น้อยที่สุดก็คือ ก็หมายความเหมือนกับให้ product น้อยสุดนั่นแหละ ก็คือสารกำหนดปริมาณนั่นเอง คราวนี้เรารู้ว่า มีลิเธียมนะครับ 12.3 กรัม เราต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนโมลก่อน ก็คือ 6.941 หารด้วย molar mass ของมันนั่นเอง เราก็จะได้มาเป็น 1.77 โมลลิเธียม และตัวนี้นะครับ เราก็เห็นจะดูได้ว่า ลิเธียม 6 โมลเนี่ย จะทำให้เกิดปฏิกิริยา 1 รอบ ดังนั้นเราก็ คูณกับ หารด้วย 6 โมลนั่นเอง ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเนี่ย 1 รอบ ซึ่งเราก็จะได้คำตอบมาว่า เท่ากับ 0.295 โมล equation นั่นเอง หรือว่าเกิดปฏิกิริยาเท่านี้รอบ ส่วนไนโตรเจนก็เหมือนกัน เรารู้ กรัมของไฮโดรเจนแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นโมล อันนี้เป็นแก๊สไนโตรเจนนะครับ แล้วก็ได้จำนวนโมลออกมา ก็รู้ว่าจำนวนโมลเนี่ย ไนโตรเจนแก๊ส 1 โมลเนี่ย ก็ทำให้เกิดปฏิกิริยา 1 รอบ งั้นก็คือ 1 โมล ไนโตรเจนเนี่ย ก็ได้ปฏิกิริยา 1 รอบ 1 โมล equation เหมือนกัน พอคำนวณแล้วก็จะได้โมล equation เท่ากับ 1.2 โมล equation แล้วก็เลือก สารตั้งต้นเนี่ยที่มีจำนวนโมล equation น้อยที่สุดก็คือตัวนี้ก็คือลิเธียมนั่นเอง ดังนั้นตรงนี้ลิเธียมเป็นสารกำหนดปริมาณของเราแล้ว แล้วเราจะได้ ถ้าเกิดลิเธียมทุกตัวเนี่ยทำปฏิกิริยาหมดเนี่ยเราจะได้ลิเธียมไนไตรด์เท่าไหร่ล่ะ แล้วก็เอาจำนวนโมลลิเธียมนี่ มาคิดต่อได้เลย เรารู้ว่ามี 1.77 โมลของลิเธียม นะครับ แล้วก็เรารู้ว่า 1 โมลลิเธียมเนี่ย เรารู้ว่า 6 โมลลิเธียม ทำปฏิกิริยาแล้วได้ 2 โมลของ ลิเธียมไนไตรด์ แล้วคราวนี้เราก็คูณกับ molar mass ของลิเธียมไนไตรด์ นะครับก็จะได้ กรัมของลิเธียมไนไตรด์ออกมาก็คือ 3 คูณกับ ตัวนี้ 34.883 กรัม ก็จะได้กรัมของลิเธียมไนไตรด์มาว่า เท่ากับ 20.6 กรัม ซึ่งปริมาณของลิเธียมไนไตรด์นี้ก็คือปริมาณ ที่ได้ตามทฤษฎีนั่นเอง พอรู้ปริมาณที่ได้ตามทฤษฎีแล้วนะครับ แล้วก็เอาสามารถไปหาเป็นเปอร์เซ็นต์ยิวต่อได้ เปอร์เซ็นต์ยิวก็คือต้องเอากรัมที่เราทดลองได้จริงนะครับ ก็คือ 5.89 กรัม หารด้วย กรัมเนี่ยที่เราได้จากการคำนวณ 20.6 กรัม แล้วก็คูณ 100 เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ยิวมาคือ 28.6% นั่นเอง คราวนี้เรามาดู โจทย์ข้อถัดไปกันดีกว่า โจทย์ข้อนี้นะครับก็บอกว่า แอสไพรินหรือว่า acetyl salicylic acid นะครับ สังเคราะห์ได้จาก ปฏิกิริยาระหว่างกรดซาลิซิลิกนะครับกับ แอซิดแอนไฮไดรด์ตามสมการนี้เลย แล้วทีนี้เขาก็อยากจะรู้ ข้อย่อยแต่ละข้อพวกนี้นะครับ คราวนี้เรามาเริ่มทำแต่ละข้อกันดีกว่า ข้อแรกเขาอยากรู้ว่า แล้วถ้าจะต้องใช้ซาลิซิลิกเท่าไหร่ล่ะ เพื่อจะให้ได้ แอสไพรินเนี่ย 0.4 กรัม ซึ่งแอสไพริน 0.4 กรัมเนี่ยก็คือเท่ากับปริมาณในแอสไพริน 1 เม็ดนั่นแหละ ถ้าเกิดว่า assume ให้ว่ามีแอซิดแอนไฮไดรด์เนี่ย มากเกินพอ คราวนี้โจทย์ต้องการ อยากจะรู้ว่าต้องใช้กรดซาลิซิลิกเท่าไหร่เนาะเพื่อจะให้ได้ product เท่านี้ เรารู้กรัมของแอสไพรินแล้ว แล้วก็เปลี่ยนกรัมให้กลายเป็นจำนวนโมล แล้วรู้จำนวนโมลนะครับ แล้วเราก็ดูจากสมการเคมีเนาะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนโมลของแอสไพรินให้กลายเป็นโมลของซาลิซิลิกได้ จากนั้นพอเรารู้โมลของซาลิซิลิกเราก็หากรัมของซาลิซิลิกได้นั่นเอง molar mass ตามในกรอบนี้เลยนะครับ โอเค เราอยากรู้กรัมของซาลิซิลิกเนาะ ดังนั้นเราโจทย์บอกมาว่า มีแอสไพรินเนี่ย 0.400 กรัม เราก็ต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นจำนวนโมลก่อน ก็หารด้วย molar mass ของแอสไพรินได้ 1 โมล นะครับ แล้วก็ ไปดูสมการเนาะ ก็คือแอสไพริน 1 โมลเนี่ย ก็มาจากซาลิซิลิก 1 โมลนั่นเองทำปฏิกิริยากัน 1 ต่อ 1 ดังนั้น 1 โมลของแอสไพรินเนี่ย มันก็มาจาก 1 โมลของซาลิซิลิก acid นั่นเอง พอตอนนี้เราได้ กรัมตัดกรัมโมลตัดโมลเราได้โมลของซาลิซิลิกแล้วเนาะ เราอยากรู้กรัมของซาลิซิลิก แล้วก็คูณด้วย molar mass นั่นเอง 139.074 กรัมของ ซาลิซิลิก acid ก็ได้กรัมออกมาแล้วก็เท่ากับ 0.307 กรัมนั่นเอง ข้อถัดไปก็คือ ให้คำนวณนะครับปริมาณของซาลิซิลิกเนี่ย จากข้อ A ที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยซาลิซิลิกเนี่ยทำปฏิกิริยาเพียงแค่ 74.9% ที่จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแอสไพริน มันก็หมายความว่า มันมีเพียงแค่ 74.9% ของ salicylic acid นะครับที่ถูกเปลี่ยนเป็นแอสไพริน ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ salicylic acid ให้มันเพิ่มให้มันมากขึ้นเนี่ยเพื่อจะให้ได้ แอสไพรินเท่าเดิมคือให้มันได้ 0.400 กรัมเหมือนเดิมเนี่ย ดังนั้นเนาะเราก็ต้องคูณด้วย 100 แล้วก็หารด้วย 74.9 เพื่อให้มันได้ปริมาณของซาลิไซลิกให้มันมากขึ้น ก็เท่ากับ 0.401 กรัมของ salicylic acid นั่นเอง ข้อสุดท้ายนะครับก็คือว่า ถ้าในปฏิกิริยาเนี่ย เราใช้ซาลิไซลิก 9.26 กรัมทำปฏิกิริยากับแอซิดแอนไฮไดรด์ 8.54 กรัม ให้เราคำนวณหาปริมาณที่จะได้ทางทฤษฎีนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ยิวถ้าเกิดทำปฏิกิริยาแล้วจริงได้แอสไพรินจริงๆเนี่ยเพียงแค่ 10.9 กรัม อย่างแรกเลยเราก็ต้องหาสารกำหนดปริมาณก่อน ก็คือจะต้องรู้กรัมของสารตั้งต้นแต่ละตัวนะครับ หาจำนวนโมล แล้วก็ดูว่าสารตัวไหนเนี่ยให้โมลแอสไพรินเนี่ยน้อยที่สุดนั่นเอง เราเริ่มจาก salicylic acid ก่อนเลย ก็คือโจทย์บอกมาว่ามีทั้งหมด 9.26 กรัม เปลี่ยนให้เป็นจำนวนโมลก่อน คราวนี้สมการมันเป็น1ต่อ1นะครับ ก็คือ1โมลซาลิไซลิกเนี่ย ทำปฏิกิริยาให้กับ1โมลได้1โมลแอสไพริน เราก็จะได้ว่าได้จำนวนโมลเนี่ยมาเป็น 0.0671 โมลของ แอสไพรินนั่นเอง ถ้าเกิดเป็น แอซิดแอนไฮไดรด์บ้างล่ะ มีทั้งหมดกี่โมล หารด้วย molar mass ของมันนะครับ แล้วก็รู้ว่าแอซิดแอนไฮไดรด์เนี่ยทำปฏิกิริยา1ต่อ1นะครับ ได้เป็น1โมลได้เป็นแอสไพริน1โมลนั่นเอง พอคำนวณมาแล้วกดเครื่องเลขนะครับ ก็จะได้ 0.0837 โมลของ แอสไพริน ดังนั้นสารกำหนดปริมาณเนี่ยก็คือตัวซาลิไซลิกนั่นเอง เพราะว่าให้จำนวนโมลของแอสไพรินน้อยที่สุดเนาะ คราวนี้เราก็หาต่อว่าแล้วมันจะได้ แอสไพรินเนี่ยกี่กรัม แล้วก็คูณด้วย molar mass ของแอสไพรินได้เลย ก็ได้เท่ากับ 12.1 กรัมของแอสไพรินนั่นเอง คราวนี้เรารู้แล้วว่าจะเกิดแอสไพรินเนี่ยตามทฤษฎีได้กี่กรัม แล้วก็เอาไปหาต่อได้ว่าเปอร์เซ็นต์ยิวเท่าไหร่ล่ะ เปอร์เซ็นต์ยิวก็เอาจำนวนกรัมนะครับของแอสไพรินเนี่ยที่ได้จากการทดลองจริงหารด้วยจำนวนกรัมทางทฤษฎีออกมา คูณ 100 ก็จะได้เท่ากับ 90.1% นั่นเอง